สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แนนเอากล้าผักสวยๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก่อนหน้านี้ สองสาม วันที่แล้วนะคะ ที่แนนถ่ายลงให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัวนี้ก็คือเขาจะ ยังเป็น กล้าขึ้นช่ายที่มีใบเลี้ยงนะคะ เล็กๆนะคะ แล้วก็มาวันนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูเลย สวยมากๆเลย ตัวนี้คือเริ่มมีใบแท้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยเนาะ สำหรับใครที่ปลูกขึ้นช่ายแล้วเป็นกังวลนะคะ ว่าขึ้นช่ายที่งอกออกมาแล้วภายในหนึ่งเดือนยังไม่โตนะคะแนนบอกเลยว่าถ้าเป็นกลุ่มของขึ้นช่ายเขาจะไม่ไม่ค่อยโตนะคะ ถ้าเป็นช่วงระยะแรกนะคะ เนื่องจากขึ้นช่ายเมล็ดเขาเล็กนะคะ เวลาที่เขางอกออกมาแล้วอาหารที่สะสมอยู่ในเมล็ดจะน้อยนะคะ ดังนั้นเขาจะโตช้านะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มแตกใบแท้แบบนี้นะ เห็นไหมคะ เริ่มแตกใบแท้แบบนี้แล้ว เขาจะโตไวมากๆเลย นับจากนี้ไปอีก สามสิบ วันนะคะ ขึ้นช่ายเราจะโตใหญ่ ต้นใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็จะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลยนะคะ ซึ่ง หลักสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการเลี้ยงขึ้นช่ายนะ ก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้นช่ายเรางอกแล้วนะคะ เราจะต้องลดระดับน้ำนะคะ น้ำที่ใส่จะต้องให้น้อยมากๆเลยนะ ก็คือให้แค่ด้านล่าง อันนี้ของแนนแทบจะไม่มีน้ำเลย เนื่องจากเขาดูดน้ำขึ้นไปนะคะ ถ้าทำแบบนี้ ต้นกล้าของเราจะรอดนะคะ แล้วเขาจะไม่ตายค่ะ แต่ถ้าใครเติมน้ำจนเต็มหรือไม่เติมน้ำจน ถึงระดับของต้นนะคะ จะทำให้ขึ้นช่ายของเราเน่านะคะ แล้วก็กล้าจะไม่โตนะคะ ปัจจัยอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้ขึ้นช่ายของเราสวยนะ ก็คือแสงแดดนะคะ แดดที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้คือแดดเช้านะคะ แดดเช้าประมาณ สองถึงสามโมงเช้า อันนี้เป็นแดดอ่อนๆแบบนี้ผักจะชอบมากๆนะคะ แล้วก็จะทำให้ผักของเราโตสวย ดูใบนะ ใบเขาเริ่มกลางแล้วนะคะ ถ้าได้ขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องเอาไปลงในอ่างปลูกนะคะ ใครจะปลูกแบบที่ ไม่มีถ้วยปลูกก็ได้ ก็สามารถใส่ในแผ่นโฟมแล้วเจาะรูนะคะ แต่ถ้าใครที่มีพื้นที่นะคะ ก็ใส่ใน ถ้วยปลูกได้นะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยเนาะ เดี๋ยว ช่วงที่แนนเอาต้นกล้าตัวนี้ไปลงนะคะ แนนจะเอาไปลงที่สวน อันนี้อยู่หน้าบ้านแนนนะคะแนนจะเอาไปลงที่สวนแนนจะทำให้ดูนะคะ อาจจะเป็นการไลฟ์สดนะคะ ใครที่ชื่นชอบการปลูกผักนะคะ หรือว่าลองทำขึ้นช่ายแล้วยังไม่ได้ผลนะคะ ยังไม่ประสบผลสำเร็จ มาดูคลิปของแนนนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาสอบถามการปลูกผักของแนนได้ค่ะ เดี๋ยวแนนจะทำให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาดู ต้นกล้าของแนนนะคะ กล้าของแนนสวยมากเนาะ แล้วก็มีต้นกล้าตัวอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวแนนพาไปชมค่ะสำหรับต้นกล้าตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นกล้าของฟูหมักนะคะ สวยมากนะคะ ฟูหมัก ฟูหมักปกติแล้วสามารถเพาะลงในดินได้นะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะ จะมีหอยตัวเล็กๆขึ้นมากินต้นกล้านะคะ ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงแล้วก็เพื่อทำการอนุบาลให้เขาได้จำนวนเยอะๆเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องเลี้ยงเขาในน้ำนะคะ ก็คืออันนี้ใส่ในฟองน้ำนะคะ เป็นตัวเลี้ยงแบบไฮโดรโปนิกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยถึงจะนำตัวนี้ไปปลูกลงในดินนะคะ ซึ่งผักฟูหมักหรือผักขมเบตงเขาจะปลูกง่ายนะคะ ถ้างอกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะ นี่คือฟูหมักนะคะ เริ่มมีใบแท้แล้ว ตัวนี้ถ้ามีใบแท้แล้วก็จะโตเหมือนกันนะคะ สวยมากๆเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นกล้าของโอบะนะคะ ชิโซะนะคะ งาเกาหลีนะคะ อันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะ ก็คือแนนอนุบาลเขาในฟองน้ำแล้วก็จะปลูกลงในดินนะคะ ส่วนกลุ่มนี้จะเป็นต้นคะน้าเคลนะคะ นี่เป็นไดโนเคลเนาะ แนนก็ทำการเพาะลงในน้ำนะคะ นี่ อันนี้เพาะลงในน้ำแล้วก็จะปลูกลงในดินนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแนนจะพาปลูกนะคะว่าปลูกยังไงนะคะ ตัวนี้เป็น อ่า น่าจะเป็นกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งก้านขาวนะคะ เดี๋ยวแนนจะเอาไปปลูกให้ดูนะคะ ต้นโตแล้วไม่มีเวลาลง ต้นนี้ต้นต้นใหญ่มาก เดี๋ยวจะเอาลงไปปลูกนะคะ ที่เห็นสวยๆตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นกล้าของ อ่า ผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีฝรั่งที่ เพิ่งงอกนะคะ สวยมากเลย ใครที่ปลูกผักชีฝรั่งต้องใจเย็นนะคะ ตัวนี้จะใช้เวลาประมาณสิบวันนะคะ กว่าจะงอกนะคะ นี่สวยมากๆเลย เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ว่าปลูกยังไงถึงจะงอกนะคะ ส่วนตัวนี้สวยมากเลยทุกคน อันนี้เป็นต้นกล้าสลัดนะคะ ที่แนนต้องปล่อยให้เขายาวนะคะ แบบนี้เนื่องจากแนนจะปลูกน้องลงดินนะคะ แนนก็เลยปล่อยให้น้องเขาต้นสูงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อเอาไปจิ้มลงในพีชมอสนะคะ แล้วก็สังเกตลักษณะสีของใบนะคะ อันนี้เป็นใบเลี้ยงนะคะ สีเขียวแบบนี้ เนื่องจากเขาวางในที่มีแสงนะคะ นี่คือแสงสว่างหน้าริมระเบียงนะคะ เมื่อได้แสงแบบนี้ต้นกล้าของเราจะแข็งแรงแล้วก็มีเขียวสวยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้เป็น เอ่อ แนนเพาะเมล็ดของแตงกวาไว้จะปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะคะ แล้วก็ยังไม่มีเวลาลงน้องนะคะเนี่ยค่ะ ก็เลยเอามาวางไว้ด้านนอกนะทุกคนเพื่อให้น้องได้รับแสงสว่างนะคะ เดี๋ยวจะเอาลงไปปลูกลงในตัวนี้อาจจะแบ่งเป็นสอง สองแบบนะ ก็คือจะปลูกลงทั้งในดินและก็ปลูกลงในน้ำนะคะ ส่วนตัวสวยๆเม็ดขาวๆที่เพิ่งแตกออกมาตัวนี้นะ อันนี้ก็คือมันเมล็ดของงาเกาหลีหรือว่าชิโซะนะคะ ตอนนี้รากลงเยอะมากๆเลย ไม่มั่นใจว่าจะดึงออกได้ไหมนะคะ เดี๋ยวจะมาหาวิธีการปลูกนะคะ ให้เพื่อนๆดู อันนี้จะลงทั้งดินแล้วก็ลงทั้งในน้ำนะคะ สวยมากๆเลยเนาะ นี่เป็น ส่วนที่แนนปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ก็คือจะเอาวางตรงริมระเบียงแบบนี้นะคะ ไม่ให้โดนฝนนะทุกคนแต่ให้น้องได้รับแสงแดดในช่วงเช้าๆนะคะ น้องก็จะสวยแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแนนต้องเอาน้องไปเลี้ยงที่สวนนะคะ เพื่อให้ได้รับแสงสว่างที่เพียงพอนะคะ เอาใส่ในโรงเรือนเนาะสวยมากๆเลยค่ะดูนะคะ นี่ สำหรับใครนะคะถ้าชื่นชอบการปลูกผักของแนนนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนด้วยนะคะ แนนจะหาวิธีปลูกผักให้กับเพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบการปลูกผัก สามารถเข้ามาพูดคุยได้ที่เพจ Jidapa Garden ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ